สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beautiful Blue Sky Channel นะคะ เปิดคลิปกันมาด้วยหน้าสดของจ๋านะคะ คือสดมากนะ อันนี้คือสดแบบว่าไม่ใช้ฟิลเตอร์หน้าเนียนหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ จะเห็นว่ามีริ้วรอยแล้วก็มีรอยกระแล้วก็มีสิวขึ้นตรงนี้ 1 เม็ดนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเปิดคลิปมาด้วยหน้าสดของจ๋านะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะมารีวิววันนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับรองพื้นแล้วก็แป้งนะคะ วันนี้จ๋าก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ 4u2 Skin นะคะลายผลิตภัณฑ์ของ 4u2 Skin นะคะ ก็มีเยอะมากนะคะจ๋าก็ได้ลองหลายตัวอยู่นะคะ แต่วันนี้นะคะจ๋าก็หยิบยกผลิตภัณฑ์ที่จ๋าชอบนะคะ แล้วก็จะมาลองแต่งให้ดูนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะคะ 4u2 Pro Skin Longwear Foundation SPF 50 PA 4+ ตัวนี้นะคะ สีที่จ๋าใช้จะเป็นเบอร์ 22 นะคะ Natural นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าจะลงรองพื้นตัวนี้กับแปรงของ 4u2 Skin อันนี้เลยนะคะ คือปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดการลงรองพื้นด้วยแปรงเลยนะคะ แต่ว่าพอได้ใช้ตัวแปรงของ 4u2 Skin ตัวนี้นะคะ ใช้แล้วชอบนะคะ คือใช้คู่กันเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันเข้ากันมากนะคะ เห็นปะอันนี้มีการผ่านการใช้จริง ก็คือได้ใช้จริงๆนะคะแล้วรู้สึกชอบนะคะ ก็เลยอยากมาลงให้เพื่อนๆดูนะคะ คือช่วงนี้ปัญหาผิวจะค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือก็ปกติก็จะเป็นกระอยู่แล้ว แล้วก็จะมีรอยใหญ่ๆตรงนี้นะคะ อยู่ดีสิวก็ขึ้นอีกเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้บีบไปแล้วนะคะ อันนี้บีบประมาณ2ปั๊มนะคะ ใช้แปรงอันนี้ในการลงนะคะ ชอบแปรงเขามากเลยอะคือใช้ครั้งแรกเรารู้สึกว่าไอเทมแปรงอะ คือควรจะมีนะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าถ้าแปรงอันเนี้ยไปลงกับรองพื้นอื่นอะจะเข้ากันหรือเปล่านะ ยังไม่เคยเอาไปลงกับรองพื้นตัวอื่นนะคะ แต่กับ ของ 4u2 อย่างเงี้ย คือแบบดีมากนะคะ ในกล้องอะจะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากเลยนะคะ ตรงที่ไม่ลงก็คือแบบไม่มีการปกปิดใดๆเลย แต่ตรงที่ลงแล้วก็คือมีการปกปิดมากนะคะ คือชอบรองพื้นตัวนี้มากที่แบบว่าปกปิดแต่ยังรู้สึกว่าหน้าเรายังสบายอยู่อะปกติรองพื้นที่แบบค่อนข้างปกปิดมันจะค่อนข้างทำให้หน้าเราดูหนาเนาะ แต่อันนี้จะรู้สึกว่าจ๋าสบายหน้ามาก อันนี้ก็เป็นหน้าที่ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ คือจะสังเกตได้เลยว่าเมื่อกี้ ตอนที่ยังไม่ลงอะค่ะ คือจะเห็นรอยกระรอยจุดด่างดำนะคะ แล้วก็มีสิวตรงนี้นะคะ ก็คือค่อนข้างกลบได้ดีมากๆเลยนะ สีคือพอดีหน้าเป๊ะเลยนะคะ สีเบอร์ 22 นะคะ พอดีกับหน้าจ๋าเลยนะคะ คือพอทาเห็นปะ หน้ากับคอมันไม่ได้ลอยขึ้นมานะคะ มันพอดีหน้ามากนะคะ 4u2 Pro Skin Longwear Foundation ตัวนี้นะคะ ยิ่งพอใช้กับแปรงอะคือปกติเป็นคนที่แบบรองพื้นกับแปรงคือเละแน่นอนนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยทำให้จ๋าทำงานง่ายขึ้นนะคะ ถ้าจะซื้อรองพื้นตัวเนี้ยซื้อคู่กับแปรงตัวนี้ไปเลย คือมันเหมาะกันมาก มันเข้ากันมากนะคะ แล้วก็ทำให้การลงรองพื้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะ หลังจากที่เราลงรองพื้นตัวนี้เสร็จนะคะจ๋าก็จะเซตด้วยแป้งตัวนี้นะคะ 4u2 Pro Skin Longwear Foundation Powder SPF 50 PA 4+ นะคะ ผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้คือเหมือนเขาทำมาคู่กันอยู่แล้วนะ สีแป้งที่จะใช้นะคะ ก็จะขาวกว่ารองพื้นเบอร์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 20 นะคะ สีชื่อว่า Nude Beige ค่ะ รองพื้นใช้เบอร์ 22 นะคะ Natural นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะใช้แป้งให้มันขาวขึ้นมานิดนึงนะเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับหน้านะคะ นี่อันนี้คือใช้จริงนะ ใช้จริงก่อนที่จะมารีวิวนะคะ แล้วก็มีพับให้นะคะ จะสังเกตว่าพับเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้นะ คือปกติจะเป็นคนลงแป้งด้วยแปรงนะคะ หลังจากที่ลงด้วยแปรงเสร็จเนี่ยจะใช้พับในการซับบริเวณ T-zone เดี๋ยวจะขออนุญาตลงแป้งตัวนี้นะคะ ด้วยแปรงนะคะ ซึ่งแปรงอันนี้ไม่ได้มาจาก 4U2 นะ เป็นแปรงของจ๋าเองนะคะ ก็คือลงแป้งไปเลยนะคะ นี่จุ่มๆๆแล้วก็ลงได้เลยนะคะ ตอนนี้จ๋าก็ลงแป้ง 4u2 Pro Skin Longwear Foundation Powder ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เห็นไหมหน้ามันจะแมทขึ้นนะคะ เข้ากันมากเลยนะคะ 3 ชิ้นนี้นะคะ ถ้าใครอยากเริ่มต้นกับ 4u2 Skin นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะขออนุญาตไปเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็ทาลิปมันนะคะ เพื่อให้หน้ามันมีสีสันขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ไปเขียนคิ้วกับทาลิปมันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับจ๋านะคะ เป็นรองพื้นที่ปกปิดได้ดีมากนะคะ คือถ้าเห็นต้นคลิปก็จะเห็นว่าจ๋ามีรอยจุดด่างดำมีรอยกระนะคะ แล้วก็มีรอยสิวนะคะ อันนี้ไม่มีการลงคอนซีลเลอร์เลยนะ แค่ใช้ตัวรองพื้นกับแป้งเซตเท่านั้นนะคะ ก็คือปกปิดได้ดีมากนะคะ ปกปิดแต่ยังให้ความเบาสบายนะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดบรรจุอยู่ที่ 35 กรัมนะคะ ราคาเช็คเมื่อกี้นะคะ อยู่ที่ 399 บาทนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ ปกติจะไม่ค่อยใช้รองพื้นนะคะ จะใช้รองพื้นกับวันที่เราไปเที่ยวไปคาเฟ่หรือว่าไปงานต่างๆนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำให้เราแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ ยิ่งพอใช้คู่กับแปรงอันนี้นะคะ คือแปรงอ่ะซื้อเถอะ ปกติอ่ะจะไม่ค่อยแบบอินกับแปรงลงรองพื้นนะ ปกติจะใช้ฟองน้ำนะคะ แต่พอได้ใช้แปรงตัวนี้คู่กับรองพื้นตัวนี้บอกเลยว่าถ้ามีรองพื้นต้องมีแปรงอันนี้ มันทำให้การลงรองพื้นง่ายมากนะคะ มือใหม่แต่ว่าค่อนข้างง่ายเลยแหละ แปรงลงรองพื้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 199 บาทนะคะ อันต่อมาเป็นแป้งตัวนี้นะคะ 4u2 Pro Skin Longwear Foundation Powder SPF 50 PA 4+ ตัวนี้นะคะ ขนาดบรรจุจะอยู่ที่ 10 กรัมนะคะ ใช้จริงนะ ใช้จนจะหมด บอกเลยว่าแป้งผสมรองพื้นตัวนี้นะ พอใช้กับรองพื้นของเขาอะคือเซ็ตแล้วมันทำให้ผิวเราเห็นปะผิวเราดู matte ผิวเราดูสวย ผิวเราดูเป็นผิวนะคะ หรือจะใช้เดี่ยวๆก็ได้นะ คือวันไหนที่ไม่ลงรองพื้นจ๋าก็จะใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็คือเอาอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่หนักหน้านะคะ เหมือนผิวได้หายใจนะคะ ตัวนี้นะคะ 4u2 Skin นะคะ 10 กรัมราคาอยู่ที่ 199 บาทค่ะ เดี๋ยวจ๋านะคะจะแปะช่องทางการจัดจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ 3 ชิ้นนี้นะคะ ให้ใต้ description box นะคะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูได้นะคะ คือจริงๆอะ 4u2 Skin นะมีลายผลิตภัณฑ์เยอะมากนะคะ ลองไปเลือกดูผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ คือการซื้อผลิตภัณฑ์ทางออนไลน์มันก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงแล้วเพราะเราไม่ได้เลือกสีเนาะผลิตภัณฑ์รองพื้นกับผลิตภัณฑ์แป้งของ 4u2 ที่จ๋าเลือกมาเนี้ยค่ะ คือจ๋าก็ซื้อในออนไลน์นะ ไม่ได้มีการลองสีก่อน ได้รับผลิตภัณฑ์มาเนี่ย สีรองพื้นกับสีแป้งนี่คือพอดีกับหน้าเป๊ะเลยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มกับการลงทุนกับ 3 ชิ้นนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ